ขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งสี่หนึ่ง หลีกกับขบวนรถธรรมดาที่ สองสามสี่ ต้นทางจากสถานีสุรินทร์ ปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ ขบวนรถธรรมดาเป็นขบวนที่จัดเดินเพื่อให้บริการแก่ผู้โดยสาร จากกรุงเทพไปยังจังหวัดที่สำคัญต่างๆในแต่ละภูมิภาค โดยมีระยะทางระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หกร้อย กิโลเมตร จุดรับส่งทุกป้ายที่หยุด สถานี แบ่งชนิดรถที่ให้บริการ ขบวนรถธรรมดาจะขึ้นต้นด้วยหมายเลขสอง เช่น สองสามสี่ หรือ สองสามสาม เป็นต้นนะครับ